ลาล่า-ธัญญ่า อาร์สยาม ขณะรำบวงสรวงรถเบนซ์ไฟกระพริบเองแห่ซูมเลขอยกใหญ่ ลาล่า-ธัญญ่า อาร์สยามทำทุกคนตะลึงกลางงานบวงสรวงเกิดเรื่องราวสุดแปลกรถเบนซ์ไฟกระพริบเองแห่ซูมเลขทะเบียนยกใหญ่สองนักร้องสาวค่ายอาร์สยามลาล่า-ธัญญ่าจัดเต็มงานบวงสรวงขอโชคลาภกับพระพิฆเนศณมหาเทวาลัยพระพิฆเนศปางราชาบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการโดยมีปั้นเมฆหวยอินเตอร์เซียนหวยเป็นเจ้าภาพในการจัดบวงสรวงในครั้งนี้ พิธีเริ่มในช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ 30 มิย.เริ่มด้วยพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพและถวายเครื่องสักการะจากนั้นทางด้านลาล่าได้รำบวงสรวงปู่ศรีสุทโธซึ่งในขณะที่ลาล่ากำลังรำถวายนั้นในช่วงท้ายตอนจบมีอาการหายใจไม่ออกหมอบคาพื้นกลางลานพิธีและหมดแรงอย่างเห็นได้ชัดจนต้องมีคนเข้ามาช่วยพยุงในส่วนของธัญญาขณะที่รำบวงสรวงธิดานาคีจู่ๆรถเบนซ์ป้ายแดงของลาล่าที่จอดอยู่ด้านหลังก็มีเสียงบีบแตรมีไฟกระพริบทั้งที่รถดับเครื่องจอดไว้เฉยๆทำเอาคนในงานถึงกับงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้หลังจากที่ทั้งคู่รำบวงสรวงเสร็จแล้วทั้งลาล่า-ธัญญ่าและปั้นเมฆหวยอินเตอร์ประธานในพิธีจัดบวงสรวงยังได้มีการจับลูกปิงปองเสี่ยงทายตัวเลขให้กับลูกเพจลูกสาวพญานาคอีกด้วยสรุปได้เลข 126 ซึ่งมีตัวเลขตรงกับเทียนรถยนต์ป้ายแดงของลาล่าคือ 5961 และเลขธูปที่จุดในพิธีคือ 900 เรียกว่างานนี้ทั้งแขกที่มาร่วมพิธีและลูกเพจที่ชมไลฟ์สดจากเพจลูกสาวพญานาคแห่ซูมดูตัวเลขกันตาแทบแตก